สวัสดีครับ จากข่าวที่กัมพูชาจะใช้แผนที่ 1 ต่อ 200,000 ในการกำหนดเขตแดนกับไทย และเตรียมยื่นศาลโลกอีกครั้ง เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะแผนที่ 1 ต่อ 200,000 นั้น มันไม่ค่อยแม่นยำ และมีจุดที่เส้นแดนคลาดเคลื่อนจากสันปะน้ำจริงหลายที่ ซึ่งเคยทำให้ไทยเสียเปรียบในคดีปราสาทพระวิหารมาแล้ว หากกัมพูชายืนกรานใช้แผนที่นี้จริง ไทยเราก็มีโอกาสเสียพื้นที่บางส่วนได้ และความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอาจตึงเครียดขึ้น ตอนนี้เราต้องจับตาดูท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศของไทยอย่างใกล้ชิด ว่าจะแถลงการณ์และรับมือสถานการณ์นี้อย่างไร เพื่อปกป้องอธิปไตยของเราครับ